ถวายความเคารพ
หมู่ที่ หก ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม
กันร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมเกล้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงห่วงใยทุกสุขของอันเข้มแข็งก่อเกิดเป็นพลังแห่งความดีงามดวงใจของเหล่าประสบนิกร และโอกาสนี้ข้าพระพุทธพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีขออาราธนาคุณพระ จังหวัดลพบุรีประธานหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน และท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนนอกประเทศนะครับก็เป็นเรื่องที่เกินเกินความสามารถและกำลังของพวกติดหรือใช้กฎหมายยาเสพติด มาประกาศนะครับสาระสำคัญคือ ให้ผู้นำการทำงานศูนย์นี้ท้องถิ่นสามารถตั้งงบประมาณสนับสนุนกิจกรรม
ครับถ่ายวิดีโอนะครับ
รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันก่อนนะครับรวมถึงท่าน หัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วม
ครับในขณะนี้นะครับผู้ว่าการจังหวัดลพบุรีประธานที่หมู่บ้านถูกนะครับ
ของพวกเรานะครับ
หนึ่ง
ไม่ได้ อืม ไปครับพี่ค่อยๆไหลไปครับ
มีตลอด